สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเครปทุเรียนนะคะ สูตรนี้แป้งนุ่มมากค่ะ เป็นไส้ครีมทุเรียนผสมกับวิปครีมนะคะ ไส้จะละมุนมากเลยนะคะ เราทำทานเองนะคะ เราก็จะใช้ครีมแท้เป็นนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะกลิ่นหอมแต่ว่ามันจะเหลวละลายไวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ ทำแป้งเครปก่อนนะคะ แป้งเค้กมาร่อนนะคะ เนื้อเครปจะได้เนียนๆเลยนะคะ ผสมส่วนของเหลวค่ะ ไข่ไก่สี่ฟองค่ะ ควรใช้อุณหภูมิห้องทุกอย่างนะคะ เวลาผสมส่วนผสมจะได้เข้ากันง่ายค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ อย่าตีแรงมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นฟอง ใส่กลิ่นวานิลาสองช้อนชาค่ะ นมสด น้ำเปล่า น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชนี่เราใช้ชนิดไหนก็ได้ค่ะ แต่ทำขนมเนี่ยไม่ควรใช้น้ำมันปาล์มเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นหืนๆนะคะ น้ำตาลทรายป่นค่ะ เวลาผสมจะได้ผสมเข้ากันง่ายนะคะ แล้วก็แป้งเครปเนื้อจะเนียนค่ะ แล้วก็แป้งเค้กที่ร่อนไว้เมื่อกี้นะคะ ผสมคนให้เข้ากันจนไม่ให้เห็นเม็ดแป้งนะคะ ให้เนื้อเนียนๆเลยค่ะ แล้วก็นำมากรองอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็หาอะไรมาปิดนะคะ คลุมไว้ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ระหว่างพักแป้งเราก็มาทำคัสตาร์ดทุเรียนนะคะ เอาเนื้อทุเรียนสุกนะคะ มาปั่นแล้วก็เอานมที่เตรียมไว้นะคะ เทลงไปนิดนึงนะคะ ให้ปั่นง่ายๆค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาผสมส่วนผสมต่อไปนะคะ นม ไข่ไก่สองฟองค่ะ น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด นี้เราก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เข้ากันดีแล้วเราก็ใส่เนื้อทุเรียนปั่นลงไปเลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปตั้งไฟเลยค่ะ จุดเตาเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ แล้วก็ต้องคอยคนเรื่อยๆนะคะ เพราะมันจะสุกไวค่ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้ว คัสตาร์ดก็ข้นแล้วค่ะ แล้วก็เดือดแล้วนะคะ นี้เราสุกดีแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลย ก็ยกออกจากเตานะคะ เทใส่ภาชนะอีกใบหนึ่งไว้นะคะ หาอะไรคลุมไว้ปิดไว้ค่ะ พักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ นี่เราแช่เย็นไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แป้งที่พักไว้นะคะ ยิ่งนานก็จะยิ่งนุ่มนะคะ พักสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ไม่เป็นไรค่ะ จะพักแป้งค้างคืนก็ได้นะคะ คนให้มันส่วนผสมเข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะไปทอดแป้งกันค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ กระทะร้อนดีแล้วนะคะ แต่อย่าให้ร้อนจัดเกินไปนะคะ ยกกระทะขึ้นมาแล้วก็เอาแป้งใส่นะคะ ก่อนที่จะเอาแป้งใส่ต้องคนทุกครั้งนะคะ ใส่แป้งแล้วก็กลิ้งแป้งให้ทั่วกระทะ เราทอดแค่ด้านเดียวนะคะ ไม่ต้องกลับด้าน ทอดด้านเดียวก็สุกแล้วค่ะ นี่จะมีฟองอากาศขึ้นมานะคะ อย่างนี้ก็แป้งก็ใช้ได้แล้วนะคะ จะแซะแซะเอาออกจากเตา แซะแล้วก็เอากระทะคว่ำใส่จานหรือใส่ถาดก็ได้ค่ะ อันนี้เราใช้กระดาษไขรองนะคะ เวลาหยิบแป้งขึ้นมามันจะหยิบง่ายกว่าค่ะ หลังจากที่เราเอา ลงมาจากกระทะมันร้อนมากนะคะ เราก็รอให้คลายร้อนสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อย จับคลี่ออกค่ะ อันนี้ก็ยังร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่มาก มันก็จะคลี่ได้นะคะ ไม่ติดกัน หลังจากที่เราทอดเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็พักแป้งไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ใช้ผ้าขาวบางคลุมแป้งไว้กันแป้งแห้งค่ะ ก็มาตีวิปปิ้งครีมค่ะ ใช้น้ำแข็งรองนะคะ จะได้ตีขึ้นไวๆ เสร็จแล้วเราก็นำครีมคัสตาร์ดทุเรียนที่เย็นสนิทแล้วนะคะ มาผสมกับวิปครีมที่ตีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไส้ที่ทำไว้นะคะ ไปแช่ช่องฟรีซก่อนนะคะ ครีมที่เราใช้นะคะ เป็นครีมสดแถมอากาศก็ร้อนมากนะคะ มันก็จะละลายง่ายค่ะ เลยต้องเอาไปแช่ช่องฟรีซหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ ให้มันเซ็ตตัวแข็งตัวดีๆ จะได้ห่อง่ายๆ นี่ก็จะเป็น เครปที่เราทำไว้นะคะ ใช้กระดาษไขคลุมแล้วก็เอา ผ้าขาวบางคลุมอีกทีหนึ่งค่ะ ดูความนุ่มนะคะ นี่ตั้งนานแล้ว อันนี้แผ่นนี้จะไม่เต็ม ไม่เต็มกระทะเท่าไหร่ แล้วก็จะเอาด้านที่เนียนๆสวยๆนะคะ ด้านที่อยู่ด้านบนกระทะเนี่ยค่ะ ไว้ข้างล่าง เวลาพับจะได้สวย ด้านนี้จะโดนกระทะนะคะ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาไว้ด้านใน นำไปแช่ช่องฟรีซไว้ให้เซ็ตตัวแข็งตัวเลยนะคะ แช่ช่องฟรีซไว้ค้างคืน แล้วก็ออกมาพักไว้ให้คลายเย็นค่ะ แล้วก็มาตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเราคลิปต่อไป และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ